I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no
โดนโกงอีกแล้วฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง ขอแนะนำเพจซื้อขายรหัสเกม RoV ที่มียอดไลค์มากกว่า หนึ่งแสน คน เปิดบริการขายเกมมานานกว่า แปด ปีเครดิตดีไม่มีโกง และเพจเปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพจนี้เลยครับ แอดมินต้น ที พี เจ็ด ขายดีเกม RoV มี ไอ ดีได้จำนวนมากเริ่มต้นเพียง ห้าสิบ บาทเท่านั้น ไอ ดีโหด rank สูงมีให้เลือกมากมาย ใครที่ต้องการรหัสเกม RoV โหดราคาไม่แพงต้องเพจนี้เลยครับ จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม RoV ราคาถูกได้คูปองคุ้มๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ ร้าน Melo Top Up ร้านนี้รับเติมเกม RoV แล้วก็เกมอื่นๆอีกมากมาย ใช้เพียง Open ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น เติมไว เติมถูกปลอดภัยแน่นอน ใครที่สนใจสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือถ้าใครสะดวกทางไลน์ก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยนะครับ แอด Melo Top Up อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่กับฮีโร่คาเฟนี่นะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาสอนคอมโบโหดนะครับ ก็คือคอมโบคาเฟนี่บวก Payna นะครับ คอมโบนี้คือโหดมากนะครับผม คือคาเฟนี่จะมีคนเติมเลือดให้ตลอดเวลา เหมือนว่าแบบแทบไม่ต้องกลับบ้านเลยนะครับ สามารถฟาร์มได้แบบต่อเนื่องเลยนะครับ เคลียร์ creep เลน เข้าไปเวทป่าเขาอ่า เก็บนก หรือว่าจะไปแท็กกลางก็ได้ ทำอะไรก็ได้ให้มันรวยนะครับ คอมโบนี้จะเงินฉีกมากๆนะครับ เพราะว่าคาเฟนี่จะไม่ต้องกลับบ้านนั่นเองนะครับผม และคาเฟนี่เป็น carry ตัวหนึ่งที่ท่านรวยแล้วโกงนะครับผม ตัวมันจะ snowball นะครับ เพราะว่าคาเฟนี่เป็น carry ที่สามารถเดินแล้วก็ยิงไปด้วยได้นะครับ แต่ว่า carry ตัวอื่นเนี่ยมันต้องหยุดยิงไง แต่คาเฟนี่เนี่ยมันเดินแล้วมันยิงอ่ะ คนที่โดนคาเฟนี่ยิงเนี่ยส่วนมากอ่ะจะหนีไม่ค่อยทันนะครับ ถ้าเกิดไม่เป็น skill กระโดดพิ้วๆจริงอ่ะหนีไม่ทันนะครับผมตอนที่คาเฟนี่มันรวยเพราะว่ามันรูดแป๊บเดียวหายนะครับผม damage มันจะค่อนข้างเวอร์ ถ้าเกิดตัวมันรวยนะครับผมอ่าเปน่าเนี่ยมันก็เลยเหมาะกับคาเฟนี่มากๆ แต่ถามว่าไปเล่นกับฮีโร่ตัวอื่นเนี่ยได้ไหมก็ได้นะครับผมแต่ว่าเล่นกับคาเฟนี่เนี่ยจะเหมาะที่สุดนะครับผมส่วนวิธีการเล่นยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายไว้ในตัวเกมนะครับผมโอเค ก่อนจะเข้าไปรับชมในตัวเกมเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมเวลาที่ผมลงคลิปอะไรใหม่ๆทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมเนาะแล้วก็คลิปนี้ผมขอทุกคนได้ไหมครับขอสักสามร้อยไลค์แล้วกันนะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผมแล้วก็คลิปของผมเนี่ยลงทุกวัน เจ็ดโมงเช้านะครับฝากไว้ด้วยนะครับผมถ้าพร้อมเมื่อไหร่ก็ไปรับชมความสนุกกันในตัวเกมเลยครับผม โอเคครับยินดีต้อนรับเข้ามาสู่ในตัวเกมกันนะครับผมวันนี้แล้วก็มาอยู่กับฮีโร่คาเฟนี่กันนะครับผมมาคู่กับ Payna เลยนะครับผม combo นี้เป็น combo ที่ค่อนข้างที่จะเอื้อให้คาเฟนี่รวยมากๆนะครับผมมันจะไม่ต้องกลับบ้านบ่อยนะครับแต่ combo นี้มันก็แพ้ต้นเกมเหมือนกันนะครับถ้าเกิดฝั่งนู้นเนี่ยโถมหนักๆเนี่ยก็รับไม่ไหวเหมือนกันนะครับผมเพราะว่า Payna เนี่ยในช่วงต้นเกมเนี่ยมันก็ไม่ได้ลด cooldown เยอะเนาะมันก็ไม่ได้ heal บ่อยขนาดนั้นนะครับแต่ถ้าเราผ่านต้นเกมไปได้ไปเล่น late game กลางเกมไม่ได้ผมบอกเลยว่าโหดมากนะครับช็อตนี้ก็แลกกับอาไฮยาเตะไปได้เลยนะครับผมคาเฟนี่เป็น carry ที่ trade ต้นเกมได้เก่งมากๆนะครับตอนช่วงเวลหนึ่งถึงเวลสองนะครับผมแต่ถ้าหลังเวลสี่ก็ต้องระวังหน่อยนะครับผมเพราะว่าตัวของคาเฟนี่ไม่มี skill ขัดไฮยาเตะนะครับผมโดนลำฟรีได้ นะครับโอเคแล้วก็บังดาวกระจายเขาด้วยนะครับผมไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะลาดนกเราไปนะครับเคลียร์นกเสร็จเอาตัวเล็กต่อเลยนะครับผมเพราะว่าป่าเนี่ยน่าจะจบบนนะครับผมไม่งั้นเนี่ยเขาฟาร์มตัวเล็กแล้วนะครับผมเราก็จัดการตัวเล็กไปได้เลยนะครับผมมีกิลเดอร์มาช่วยด้วยนะครับผมก็ถือว่าดีนะครับผม กิลเดอร์ที่ทำอะไร combo นี้ไม่ได้เลยนะครับผมเพราะว่ากิลเดอร์เป็นตัวที่ damage เบาในช่วงต้นเกมนะครับแต่ late game แรงจริงนะครับผมแต่ว่า ถ้า late game ไปเนี่ยยังไง combo เราก็ชนะนะครับผม โอเคเราเดินใส่ได้เลยนะครับโอเคเขาตี เลสนะครับผมเราคงไม่มี skill อะไรไปลัดนะแต่เหมือนว่ายังไงเพื่อเราต้องการที่จะลัดหรือเปล่า ผมว่าลัดไม่ไหวโอเคเราไล่ยิงกดดันไปที่ไฮยาเตะนะครับผมไฮยาเตะกด skill สองไปแล้วนะครับ โอเคได้เลือดมาครึ่งหลอดนะครับผมถือว่าสวยอยู่นะครับผมตัวเราเนี่ยพยายามกดดันไฮยาเตะไว้นะครับผมเพราะว่าไฮยาเตะเป็นตัวหนึ่งที่ อ่าแพ้คาเฟนี่อยู่นะครับผม ก็กดดันไปเรื่อยๆนะครับผมก็ฟาร์มฟาร์มไปนะครับผมเนี่ยคือเราจะเคลียร์เลนเร็วมากๆพอเราเคลียร์เลนได้เร็วเนี่ยเราจะมีเวลาไปทำอย่างอื่นเยอะนะครับผมเนี่ยอย่างเช่นตอดกาลีมี mage เดินมาเราก็ตอดไปนะครับผมพยายามเคลียร์นกแต่ผมคิดว่านกตัวนี้น่าจะเคลียร์ยากนะครับเพราะว่าเขาอยู่กันสองคนนะครับผมแล้วผมมี damage แค่คนเดียวนะครับโอเคเขาเริ่มเรียกเพื่อนพ้องน้องพี่มากันแล้วนะครับผมสำหรับเลนบนนี้นะครับผมคิดว่าอ่าผมจะสาตีไปนะครับผมเผื่ออ่าโอเคได้มานะครับผมโคตรสวย น่าจะไม่ได้แล้วนะ ผมไม่ไล่นะครับผมเพราะว่าอ่า ผมจะเสีย creep บนไปไม่ได้นะครับเล่นคาเฟนี่ combo นี้ต้องรวยนะครับผมเล่นให้รวยอ่ะคือพอรวยแล้วเนี่ยคือมันจะไล่ยิงใครก็ได้นะครับผมช่วงต้นเกมต้องพยายามฟาร์มไปก่อนนะครับ ก็ไม่ได้ฟาร์มอย่างเดียวก็ถ้ามันมีจังหวะให้ไล่ยิงก็ไล่ยิงนะครับผมโอเคช็อตนี้เราดักคนมาสักหน่อยแล้วกันโอเคเคลียร์ wave บนเลยก็ได้นะครับเพราะว่า wave มันชนพอดีนะครับเราจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาเคลียร์บนนะครับ เราดักไฮยาเตะตรงนี้อ๋อไม่ได้นะครับผม กิลเดอร์เขาเห็นนะครับโอเคก็ยิงไปยิงไปยิงไป ให้ให้ไฮยาเตะเข้าเลนช้าที่สุดนะครับผมจะได้ได้ creep แบบน้อยๆนะครับ ได้เลือดมาประมาณนิดหนึ่งนะครับผมโรยออนมาดักตรงนี้นะครับเราฉีกออกซ้ายเอ้ยโรยออนเล่นว่ะทุกคน เราเวท เลสดีกว่านะโอเค ได้ทรัพยากรจากป่าเขาเรื่อยๆนะครับ กาลียิง ulti มา โอ้โห กาลีได้ไปว่ะทุกคน แต่ไม่เป็นไร ถอยครับ ถอย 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 ถอยยาวๆ เขามาเราก็สาด ulti นะครับผม อุ้ย กิลเดอร์ flick ใส่ ทายากว่ะทุกคน ไฮยาเตะตายปะ โอ้โห ยากอยู่ โอ้โห ตูเลนมาด้วยเขามาสี่นะครับ ช็อตนี้คือฝืนไปนะครับ เราเล่นนานเกินไปนะครับผม เพราะว่า mage เดินกลับเล่น mage ได้มาเล่น mage ไม่ได้มาเล่นต่อนะครับผม ต้นเกมตายไปตัวหนึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยดีนะครับผม เพราะว่า combo นี้พยายามอย่าตายนะครับ เราต้อง boost การเงินของเราเนี่ยให้มันสูงๆไว้นะครับผม เพื่อแบบจะได้เอา damage ไปกดดันฝั่งตรงข้ามนะครับ คือ combo เนี่ยมันจะเป็นเหมือนแบบบ่อน้ำเคลื่อนที่อ่ะ บ่อน้ำก็สามารถยิงได้ถูกไหมเออเราก็จะฮิวได้แล้วก็เดินเป็นป้อมจ่าย damage ได้ประมาณนั้นนะครับ แต่ผมจะให้เห็นภาพนะครับ แต่ต้องรอมันรวยก่อนนะครับ ต้นเกมก็พยายามฟาร์มไปก่อนนะครับผม โอเค เราต้องระวังแล้วนะครับผม ช็อตเมื่อกี้นี้เราโดน flick surprise ไป นะครับผมประมาทไปหน่อยนะ เพราะว่า sup เรายังไม่ได้มีล้างนะครับ เราจะไปเล่นแบบห้าวๆแบบนี้ไม่ได้ เดี๋ยวเรามีล้างก่อนนะครับผม แล้วผมออกเป็นบูตต้านสถานะมาด้วยนะครับ เกมนี้ก็จะหลุดจาก ulti กิลเดอร์ได้ก็หลุดยากอยู่ดีนะครับผม โอเคเราได้นกมานะครับ ถอยนะครับผมกาลีสาร ulti มาแล้วนะครับ โรเลออนดักตรงนั้นน่ะสวยอยู่นะครับผมดัก L ซ้ายนะครับเผื่อกาลีจะเดินกลับนะครับ ก็อาจจะโดนยกนะครับ แต่ว่าโรเลออนออกไปเคลียร์ creep แล้วนะครับผมเราดูจาก minimap นะครับ ก็เล่นก็พยายามดู minimap นะครับ ไม่ว่าจะเล่นตำแหน่งอะไรนะ ไม่จำเป็นต้องว่าเราเล่นป่าเล่น mage เล่น roam ต้องดู minimap เล่นทุกตำแหน่งอ่ะก็ต้องดูนะครับผม อุ้ยอะไรอ่ะอุ้ยเขาลำสดใส่ผมเลยว่ะทุกคน <laughs> แต่ดีนะเรามีเปน่านะครับผมคอยแก้โอกาลีมาด้วยนะครับผมต้องถอยยาวนะครับ เขาเขาพยายามโถมเลนบนเราอยู่นะครับผมแต่เล่นได้นะช็อตนี้โรลอนยกได้นะ เราไล่ยิงไปนะครับผมโอเคตายหนึ่งนะครับ ไล่ศาสตร์ไปต่อ ได้เท่านี้นะครับผมสวยอยู่นะครับ ถือว่า mage เราเดินขึ้นมาปิดได้ดีมากๆเลยนะครับผม ผมคิดว่าป้อมบนนี้เรามีโอกาสได้ค่อนข้างสูงนะครับ โอเคยิงยิงป้อมก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยยิงคน นะครับผมโอเคป้อมจบแล้วคมแล้วคนต่อเลยครับ โอเคเขาถอยนะครับผมเวทเลสต่อเลยนะฮะ ได้เรื่อยๆนะครับผม ฟาร์มต่อแบบยาวๆนะฮะ ป้อมบนไหลนี่คือชิลแล้วนะ อย่างนี้คือเราก็เดินกลางเดินล่างได้เลยนะครับ เดินไล่ถ่ายป้อมไปเรื่อยๆนะครับผมถ้าเกิดป้อมมันแตกแล้วนะ เราปล่อยอ่ะคีล่า ตีไปเลยนะครับมังกร เพราะว่าผมต้องการยิงป้อมกลางนะครับผม เราเดินลงไปปิดโอเมน โอเมนอยู่นะครับผม เดี๋ยวเรารอให้เปน่าเขาเปิดให้นะครับ เราติ๊กบอก โอเค โชว์ตัว ผมไล่ยิง ผมไล่ยิง ระวังเขาจับด้วยนะครับผม ได้ไหมไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับผม แต่ว่าเราได้ mage มานะครับ อย่างนี้สวยนะ ถ้ากับว่าตรงกลางเนี่ยจะมีคนกันแค่คนเดียวเพราะว่าโอเมนเจ็บนะครับ ถ้าป่าไม่มาช่วยนะครับ โอเคมีไฮเตะเดินมาอีกคนแล้วนะครับ แต่ว่าป้อมนี้น่าจะไม่รอดนะครับผม โอเคไหลๆนะครับ อย่างนี้คือไหลเลยนะเขาเรียกว่า snowball นะครับผม คือป้อมเนี่ยป้อมบนพังป้อมกลางพังพังต่อนะครับผม หน้าที่หลักๆของ carry เนี่ยถ้าเกิดมันยังจ่าย damage ใน teamfight ได้ไม่ได้โหดมากเนี่ยต้นเกมเนี่ยก็ฟาร์มแล้วก็พังป้อมไปก่อนนะครับผม เดี๋ยว late game กลางเกมแบบ late game อะ damage เราก็มาเองนะครับ ระวังด้วยนะครับผมทูเรนเดินมานะครับ โอเคเราตีมังกรเล็กก่อนก็ได้นะครับผมชิวๆ ระวังกิลเดอร์นะครับ ระวังเขา flick ด้วยนะครับผม แต่ว่าอ่า roam เรามีล้างนะครับผม ยิงไปตอดเลือดนะครับผม ยิงอีกหนึ่งนัดนะครับผมตอดเลือดไปนะครับผม <laughs> คือแบบเลือดหมดก็เติมอะ combo นี้ก็คือแบบแทบไม่ต้องกลับนะครับ สารตีไปเลยนะครับผมช็อตนี้คือจ่ายสวยมากนะครับ โอเค ถือว่าไล่ที่นะครับ น่าจะได้ป้อมล่างต่อเลยนะครับ ทรงเนี้ยไม่น่ารอดนะครับผมป้อมนี้ แต่ว่าแพนด้าเราก็โดนโอเมนยับยับนะครับ มันเป็นเรื่องปกตินะครับ แต่ว่าต้องมีคน warp กลับไปกันนะ ไม่งั้นโอเมนมันเอาเยอะนะป้อมบน คือผมไม่ต้อง warp อยู่แล้ว เพราะว่าผมมีหน้าที่ถ่ายป้อมไปเรื่อยๆนะครับผม สังเกตได้เลยนะครับ เราไม่ได้กลับบ้านเลย นอกจากตายกลับนะครับผม <laughs> combo นี้คือมันชูคาเฟนี่มากอะคาเฟนี่มันจะรวยมากนะครับ เนี่ยฟาร์มได้เรื่อยๆ อะไรอะลำเคลียร์ลำเคลียร์แล้วดิ โดนยิงแป๊บเดียวเจ็บนะครับ ต้องออกนะครับผม เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวโดนจับนะครับ ถ้าเพื่อนโดนจับก็ต้องปล่อยนะครับ เราไม่มี skill อะไรไปช่วยเพื่อนนะครับ ulti ก็ไม่มีนะครับผม ก็คือต้องปล่อยเปหน้าซึมไปนะครับผม ก็เป็นคนใจดำหน่อยนะครับ ถ้าเกิดเราไปช่วยก็เราก็ช่วยอะไรไม่ได้นะ เราไม่มี stun นะครับ แล้วเงินเราก็ไม่ได้นำขนาดนั้นถึงขั้นแบบจะยิงสามตัวตายนะครับผม มันเวอร์เกินไปนะครับ ตอนนี้เงินเราก็เยอะสุดในเกมอยู่นะครับผม เราเก็บ red ไปได้เลยนะครับ เพราะว่าป่าเราเล่นบนไปแล้วนะครับผม เพราะฉะนั้น red เนี่ยเขาให้เรานะครับ เฮ้ย แพนด้าเอาเยอะเกินเปล่า flicker เหรอเพื่อน <laughs> ไม่ต้อง flick ก็ได้ เกินไป เรากลับไปกันล่างนะครับ เลนบนนี่คือแพนด้ามันแหย่งโอเมนไปแล้วนะ มันไม่ค่อยไปแล้วนะทุกคน <laughs> มันสู้ไม่ได้นะ ผมจะพยายามดันป้อมให้เพื่อนอะพยายามเรียกเขามาหาเรานะครับผม ก็เหมือนเป็นการทำ space แทน offlane นะครับ ปกติ offlane เขาจะทำ space นะ แต่เกมนี้แพนด้ามันสู้โอเมนไม่ได้นะครับผม ตี dark ได้เลยนะ ถ้าป่าเรามาช่วยก็จะไวมากนะครับผม ผมยังตีนานอยู่นะป่า เดินมาแล้วเพื่อน โอเค ป่าเดินมาแล้วนะครับผม dark ตัวนี้ก็น่าจะเป็นของเรานะครับ ไม่น่าพลาดนะครับ สวย ดันล่างต่อเลยนะครับผม เดี๋ยว creep กำลังจะชนนะ โอเค เคลียร์ไป อาจจะเดินกลางนะครับผม เพราะว่าข้างล่างนี่มันไม่มีอะไรแล้วเนาะ creep ก็อยู่ไกลนะครับผม เราเดินปิดกลางได้นะช็อตนี้ โอเคเขาถอยนะครับผม งั้นอย่างเงี้ยคือเราปิดโอเมนนะ ถ้าเราปิดโอเมนแพนด้าจะได้จะได้ดันยาวเลยนะครับผม โอเคโอเมนน่าจะตายนะครับผม ไม่มี flick นะ เรียบร้อยนะครับ ตาย อุ้ยอุ้ยตัวไหล ตูเลนนะครับผม กด beam ตุ้มเรียบร้อยนะครับ ก็วิธีการใช้ beam ผมคือ ผมจะใช้เอาไว้ปิด damage นะครับผมเวลาที่แบบผมยิงจนสุดระยะแล้วนะครับ หรือว่าต้องการที่จะ last shot ต้องการที่จะเก็บ kill เนี่ย ผมจะยิง beam เป็นดอกสุดท้ายนะครับผมเพื่อจะเก็บ kill นั้นนะฮะ เขาตายสองนะครับผมเราควรจะดันต่อนะครับ แต่ว่าเพื่อนเราเลือกที่จะเอา object นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปเสียเวลาเอา object นะครับ <laughs> โอเค ก็ไม่เป็นไรนะครับผมเราควรจะได้ตัวเนี้ยไปปล่อยกดดันป้อมเพื่อเพื่อให้ได้ป้อมก่อนก็ได้ แล้วค่อยกลับมาเอา object ตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าเพื่อนเราเลือกที่จะเอา object ก่อนก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็ตามเพื่อนไปกิลเดอร์น่าจะไม่รอดนะครับ ยิง beam เก็บปิดงานนะครับ เอ้าลำใส่เหรอ อือหือถ้าไม่โดดออกนะ ผมว่าเรียบร้อยนะ เติมเลือดแบบยาวๆนะครับผม แล้วมี buff ไอ้นี่นะ buff dark นะ คือแบบไม่ต้องกลับบ้านแล้วช็อตนี้ เท่ากับคือเกมนี้ที่ผมกลับบ้านคือมีตอนที่ผมตายนะ ที่เหลือผมก็ไม่ได้กลับเลยนะครับผม สารตีไปนะครับ ช่วยเติม damage ให้เพื่อนนะครับผม เพื่อนเราเข้าไปได้แล้วนะครับผมสวย ยิงป้อมบนต่อเลยนะครับ ผมคิดว่าเราน่าจะยังขึ้นได้ไหม กาลีมันกันบ้านง่ายอ่ะ ตีไป โห โอ้โห เจ็บ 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 เจ็บมาก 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 โอ้โห ถ้าไม่ได้เปหน้าผมว่าไม่รอดละ โอเค เราไม่ต้องกลับบ้านก็ได้นะครับผม ยิงดูดเลือดไป เอ้า ไอตัวนี้ไล่เหรอ เรียบร้อยนะ จะมาไล่อ่ะ ยังไง ยังไงก็ยิงนะ ก็ยังยิงอยู่เหมือนกัน ก็ยังยิงอยู่นะ เรามีบูสต้านสถานะนะเพื่อน <laughs> น่าจะได้ป้อมบนละ โอ้โห ได้ยากอีกแล้ว ไอตัวนี้กลับมายิงอีกแล้ว คือผมไม่มีคลิปป่าให้ดูดเลือดนะครับผม โอเค ไม่เป็นไร ไม่กลับอยู่ดีนะครับ เดี๋ยวเปน่าก็ฮิวให้เราเรื่อยๆนะครับผมเนี่ย ฮิวไปเรื่อยๆนะครับ late game มาแล้วคือเปไอเปน่ามันฮิวเร็วไง แล้วตัวเรามันมีดูดเลือดจากทารอนด้วยนะครับผม ก็ไม่ต้องกลับบ้านนะฮะ ยิงสารตีไปโอ้โห ไม่ไม่ไม่ต้องถึงมือผมเลยทุกคน เพื่อนแบบโหดมากนะครับ โอเค ไปเอา wave มาด้วยนะครับผม อ่ะ creep ตายแล้ว ตอนนี้เงินนำมากนะครับ เงินหนึ่งอะฟาร์มแบบไม่กลับบ้านนะครับผม บ้านคืออะไรไม่รู้จัก <laughs> น่าจะได้ป้อมกลางไฮยาเตะกันไม่ได้แน่นอนเวลายกไปแล้วนะครับช็อตนี้ตึ้มนะครับผมแบคทีเรียตาย <laughs> หยอกหยอก อะไรวะเนี่ยฮะ จอแจ๊จังเลยฮะกิลเดอร์นายกิลเดอร์นายจอแจ๊จังเลยนะ โอเคเราได้ item ใหม่มาแล้วนะครับผม ตอนแรกผมจะไปดันบนแต่ไม่ไปละ ข้างล่างจะบวกนะ เอาสองทางก็ได้ ล่างกับกลางก็ได้นะครับ ระวังมันจับด้วยนะครับไปตัวนี้ จะจับนะจะจับนะทรงเนี้ยทรงเนี้ย อุ้ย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 บังบังบัง ยกเข้าไปช็อตนี้ หืมเต็มฝุ่น โอเคเพื่อนบัง สวย เราจะต้องเอา dark ปะ แต่แพนด้าอยู่บนแพนด้าแพนด้าต้องทำบนนะถ้าแพนด้าจะแอบก็ไม่ได้นะเพื่อน โอ้โห dark ตรงนี้ตึงอยู่นะครับ ได้ปะโอ้โห ผมจะ บีมให้ปิดดอกสุดท้ายนี่คือไม่ได้นะครับช็อตนี้ก็ฝืนไปหน่อยนะครับผม คิดว่ามันจะได้นะครับแต่ไม่เป็นไร เขาได้ dark มาเขาก็เสีย dark เร็วถ้าเกิดเขาปล่อยมาผมยิงแป๊บเดียว dark ก็ตายแล้ว เพราะตอนนี้คือผมรวยมากเลยไง ไปเพื่อนลุย ตามมา บ่อน้ำเคลื่อนที่ เดี๋ยวเราจะเป็นแลมโบ้ให้นายเองตอนนี้จะเวลสิบห้าแล้วทุกคน คลิปชุดนี้ก็ได้เวลสิบห้าแล้วเวลตันนะครับผม อย่างไว แพนด้าดักซุ่มอยู่อะ เดินไปฟาร์มไปอุ้ยอะไรอะมาดิมามามาเข้ามาไฮยาเตะก็มาไฮยาเตะแป๊บเดียวไหลแป๊บเดียวไหล ยิงเข้าไปไม่โดนใครเคลียร์ dark ก่อนเลยเห็นไหมผมบอกแล้ว dark กับแป๊บเดียวละลายนะครับถ้าอยู่ต่อหน้าคาเฟนี่คาเฟนี่มัน ดี พี เอส มันเวอร์เกินนะครับผม เนี่ยดูดิมันยิงดอกละเก้าร้อยอ่ะเก้าร้อย เก้าร้อย เก้าร้อย เก้าร้อยอุ้ยก็มีพันด้วยนะ ยิงแรงมากนะครับ น่าจะได้ป้อมล่างเพื่อนเราแทงอยู่คีล่ามานะครับเป๊ะเป๊ะเป๊ะเรียบร้อยนะครับผม รอ creep เข้านะครับอุ้ยแต่ creep กลางไกลมากเลยนะทุกคน เพราะฉะนั้นเราต้องเข้ากลางปะ แพนด้าโดนโอเมนไปแล้วนะเรียบร้อยแพนด้าตายนะครับมาดูจาก minimap แต่ช็อตนี้ creep ล่างกำลังเข้านะครับกดดันให้โอเมนต้องกลับบ้านมานะครับผม วัดคือวัดได้เลยนะเพราะว่าเขามีแค่สามคนนะครับผมโอเคลุย สาดเข้าไป สาดเข้าไป สาดคาบ่อไปเลยแล้วกัน ตายไหมตายนะครับผม ไม่ไหวจริงๆเคยิงบ้านเลยนะครับโอเมนกำลังมาเรียบร้อยนะครับผมก็ จี จี ไปนะครับผมเกมนี้นะ ก็คือนั่นแหละทุกคนคือ combo นี้มันแบบ เดินไปด้วยจ่าย damage ไปด้วย heal ไปด้วยมันคือบ่อน้ำเคลื่อนที่แล้วก็ป้อมเคลื่อนที่นะครับผมแทบจะไม่ต้องกลับบ้านเลยนะ combo นี้คือฟาร์มเรื่อยๆฟาร์มเรื่อยๆคือหาตังค์อยู่เรื่อยๆเลย นะครับผมเราก็ได้เป็นคะแนนอันดับหนึ่งมานะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราทำ damage ไปเท่าไหร่นะครับ damage ไปทั้งหมดก็ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมถือว่าเยอะใช้ได้เลยนะครับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่คือเยอะมาก นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ combo คาเฟนี่บวกเปน่าผมแนะนำให้เอาไปใช้ได้นะครับ combo นี้คือ ใช้งานได้เลยนะครับแต่ก็ต้องระวังตัวโถมด้วยนะครับผมถ้าเกิดเราเจอม้าเจออ้อยเจอพวกตัวโถมโหดๆในช่วงต้นเกมเนี่ยก็พยายามอย่าห้าวเยอะนะครับผมเพราะว่า combo นี้คือถ้ามันผ่านต้นเกมไปได้เนี่ยพอเข้าสู่ช่วงกลางเกม late game เนี่ย combo นี้จะ strong มากๆนะครับผมเพราะตอนนั้นเนี่ยคาเฟนี่จะรวยแล้วตอนนั้นเนี่ยคือเพน่าเนี่ยก็จะลด cooldown เยอะนะครับมันก็จะฮิวแบบเรื่อยๆเลยนะครับผมเราจะเดินกาดไล่ยิงแบบอ่าเป็นแลมโบ้ได้เลยนะครับผมก็โหดมากเลยนะครับผมลองเอาไปเล่นตามดูได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ